อ๋อ น้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้กำลังหวีผมให้น้องอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้ผมค่ะ ก็ได้ผมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวจะมารีวิวอะไรคะ
ของเล่นค่ะ
วันนี้จะมารีวิวเบบีในไข่ใช่ไหมคะ
เล่นน้องค่ะ ใช่ค่ะ
แกะกันเลยค่ะ ลองดูสิคะเอาป๊าป๊าช่วยแกะนะคะ นี่แน่ มีอะไรบ้างคะ ของน้องมีอะไรคะ
มีผ้ากันเปื้อน
มีผ้ากันเปื้อนใช่ไหมคะ มีน้องหัวส้มนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ
จานค่ะ
มีจานใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรคะในกล่อง
มีช้อนมี
มีช้อนแล้วก็มีส้อมนะคะ
ส้อม แม่ค่ะแล้วก็มี ส้อมด้วยนะคะ
อ่ะอันนี้ของพี่แพรวค่ะ ของพี่แพรวมีอะไรคะ ของพี่แพรวมีน้อง หัวสับปะรดโอ้ ไหนเอาน้องนอนสิคะ ทำท่าอุ้มน้องนอน โอ้ ถ้าเอาน้องนอนน้องจะหลับนะคะ จะหลับ ถ้าน้องนั่งนะคะ ตาจะโตค่ะแต่ถ้าน้องนอนนะคะ
น้องจะกินข้าว
น้องจะหลับตาค่ะทุกคน
แล้วน้องจะนอน
น้องจะหลับตานะคะ ไหนอุ้มน้องสิคะไหนทำไงแล้วเบบีโอ อุ้มน้อง ไหนใส่ผ้ากันเปื้อนน้องสิคะ
ด้านค่ะกลับด้าน
ข้าวกันนะ
นี่อ่ะป้อนข้าวน้องค่ะ ป้อนข้าวน้องเลยนะคะ
จะจะจะได้ไม่ไม่เลอะชุดน้อง
ใช่ค่ะ จะได้ไม่เลอะชุดน้องนะคะ
น้องชอบกินผัก
กินผักเหรอคะ อ๋อ นี่ก็ใส่ผ้ากันเปื้อนให้น้องอยู่ใช่ไหมคะ
คะ
อ่า แล้วทำยังไงต่อคะ
อันนี้เป็นของหวาน อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นข้าว
โอเคค่ะ ต้องป้อนน้องเลยได้ใช่ไหมคะ ทำอะไรอยู่คะ
น้อง
อ๋อ จุ๊บน้องไหนจุ๊บน้องให้ดูใหม่สิคะ จุ๊บอีกทีค่ะ โอ้โห รักน้องไหมคะ
รักค่ะ
อ่ะน้อง อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
นา
หนูนา ไม่ไม่ไม่ชื่อน้องหัวสับปะรดเหรอคะ ไม่ชื่อน้องสับปะรดเหรอคะ
น้องจะ
อันนี้น้องส้มค่ะ
นมนะคะ
ไม่มีขวดนมค่ะ มีเป็นจานข้าวมาให้แทนนะคะ ทำอะไรอยู่คะ
ตากันเพื่อน
ถอดผ้ากันเปื้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เออทำกับข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้กำลังจะเอาน้องนอนใช่ไหมคะ ก็ต้องอุ้มน้องใช่ไหมคะ
ให้น้องแล้วก็
อ้าว น้องนอนแล้วนะคะ ไหนไหนอุ้มน้องให้ดูหน่อยสิคะ อุ้มยังไงคะ เอเอวน้องให้ดูหน่อยค่ะ เอา เอเอวน้องให้ดูหน่อย อุ้มน้องยังไงคะที่ป๊าป๊าสอนเมื่อกี้อุ้มยังไงคะโอ้เอเอลเอเอลน้องใช่ไหมคะเอเอ
น้ำตาขึ้น
ล เอเอลเอาพี่แพรวไม่อุ้มน้องเหรอคะลูก อุ้มยังไงคะให้น้องหลับ ใส่แขนค่ะแบบน้องแล้วก็เอเอลเอเอลค่ะ
นี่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 ก็ผ่านผ่านไปอีกวันนะคะ
เอกลางคืนแล้วนะคะ ทำไงคะ ถอดหมวกน้องออกก่อนค่ะ โอ้ถอดหมวกน้องหัวส้มกับน้องสับปะรดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกล่อมน้องนอนใช่ไหมคะอ้าวพี่แพรว <laughs> อ่าทำไงต่อคะ
แล้วก็นอน
อ๋อแล้วก็ให้น้องนอนใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องส้มแล้วก็น้องสับปะรดง่วงนอนแล้วนะคะ นอนเลยค่ะพี่แพรวน้องพาวพาน้องมานอนนะคะ อาบน้ำให้น้องอยู่เหรอคะ อ๋อสระผมอยู
เอาหัวหอ่ม
สระผมให้น้องอยู่เหรอคะพี่แพรว ขอเปิดน้ำด้วย
ก็
ฟอกตัวหรือยังคะ อ๋อมีฟอกตัวด้วยอ๋อ กำลังกดสบู่อยู่ฟอกตัวค่ะ ฟอกตัวอ้าวอาบน้ำได้แล้วค่ะสระผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เขา เขา
อ่าเรียบร้อย
ใส่ตัวเอง
อ่าเช็ดตัวให้น้องอยู่ใช่ไหมคะ
ป้าแม่แม่ป้าป้าบอกว่า
อ้าว น้องน้องก็พาน้องมาอาบน้ำเหมือนกันเหรอคะ
แต่แต่แต่ว่าว่าน้องน้องผมหอมแล้วค่ะ
น้องผมหอมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ้าวอาบน้ำสระผมให้น้อง
เปลี่ยนชุดได้แล้ว ใช่
บีบสบู่
เอ้
บีบแชมพู
ยสบู่ สบู่บีบแล้วค่ะ
เอาสบู่บีบไปแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็เหลือน้ำค่ะ
แล้วก็เหลือน้ำใช่ไหมคะ อ้าวกะละมังคว่ำค่ะอ่าต้องสระแบบนี้ถูกแล้วค่ะอาบน้ำให้น้องค่ะ ถูให้น้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ้าวนี่ผ้าค่ะ
ผ้าผม
เช็ดตัวให้น้องให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแต่งตัวให้น้องค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าใส่ชุดให้น้องใช่ไหมคะ
เขาชอบชุดนี้มาก
อ๋อน้องชอบชุดส้มมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าไม่มีชุดอื่นนะคะมีแต่ชุดนี้ค่ะ
อ๋อมีชุดนี้ชุดเดียวใช่ไหมคะ
ขอแป้ ขอแป้
อ่าพี่แพรวใส่ชุดให้น้องสับปะรดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ชุดเดียวนะคะ น้องหัวส้มก็
อ่าพี่แพรวใกล้เสร็จแล้วนะคะ น้องหัวส้มใส่ชุดก่อนสิคะ อ๋อ น้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้กำลังหวีผมให้น้องอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ได้ผม ก็ได้ผมค่ะ
ผมน้องแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่หมวกให้น้องนะคะ
เอาวันนี้หนักไว้ก่อน
อ้าวใส่หมวกให้น้องเลยค่ะ ใส่ได้ไหมคะ ให้ป๊าป๊าช่วยใส่หน่อยค่ะ
นี่ค่ะพี่ใส่ได้แล้วค่ะ
อ่า ใส่หมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แพรวน้องพราวเลี้ยงน้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊า
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย